ลานจอดรถเป็นสถานที่ที่เสี่ยงสำหรับสุภาพสตรีที่ไปไหนมาไหนคนเดียว โดยเฉพาะลานจอดรถภายในห้างสรรพสินค้า ที่เคยมีสุภาพสตรีหลายคนตกเป็นเหยื่อของคนร้ายจนเป็นข่าวใหญ่มาแล้ว เรามาดูเหตุการณ์นี้กันอีกครั้ง คนร้ายจะคอยซุ่มสังเกตอยู่ภายในร้านจอดรถ เพื่อมองหาเหยื่อที่เป็นผู้หญิง และมาเพียงลำพัง เพราะง่ายต่อการก่อเหตุ เมื่อได้เป้าหมาย คนร้ายจะนำกระดาษไปติดไว้ที่กระจกหลังรถ เพื่อเป็นอุบายให้เหยื่อลงจากรถ เพื่อมาดึงกระดาษออก โดยที่ไม่ทันได้ระมัดระวัง เป็นจังหวะให้คนร้ายเข้ามาในรถ และขับรถออกไปได้อย่างง่ายดาย เรื่องนี้ยังนับว่าเป็นโชคดีของเหยื่อที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด การจะลงจากรถอย่าสตาร์ทเครื่องติดไว้ และต้องล็อกรถทุกครั้ง มิฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณได้ ส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลร่วมรายการได้ทาง Facebook รายการ100เล่ห์ แล้วพบกันทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ก่อนข่าวภาคค่ำทาง NBT